สวัสดีครับ สายเทพปราจีนบุรีครับผม วันนี้จะมา ให้ชม งานโม Class-D นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจะไปขับ 15 นะฮะ โมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม เพิ่มชุดคาปาเปลี่ยนระบบ ชุดไฟชุดขยายใหม่หมดนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาวัดให้ดูว่ากำลังวัตต์ ออก กี่วัตต์นะครับผมสำหรับตัวนี้ ที่ใช้ก็จะมีนะฮะ scope นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น function generator นะฮะ เป็นชุดคิดขนาดเล็กนะฮะ เดี๋ยวจะมาต่อเข้ากับตัวเครื่องนะฮะ เราจะมาวัดกำลังวัตต์ ให้ดูนะฮะ ว่ากำลังวัตต์ออกเท่าไหร่นะฮะ ครับตอนนี้ผมก็ตั้ง generator function gen เสร็จแล้วนะฮะ เป็นรูปคลื่นไซน์นะครับผม ตั้งความถี่เดี๋ยวจะมาตั้งไว้ที่ ตอนนี้อยู่ที่ 39 เฮิรตซ์นะฮะ จะเอาขึ้นไปสัก 50 เฮิรตซ์ก็พอนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาต่อเข้ากับตัว power amp นะครับ ตอนนี้คือปล่อยสัญญาณเข้าตัวเครื่องแล้วนะฮะ ดูสาย scope มาต่อที่จุดนี้นะครับผม รูปคลื่นออกแล้วนะฮะ เราจะใช้โหมดไฟ AC นะครับผมในการวัด กำลังวัตต์นะฮะ ทีนี้เราจะมาเร่งเสียง นะครับ เร่งเสียงขึ้น ดูรูปคลื่นสัญญาณนะครับ ดูรูปคลื่นนะครับ ก็จะเร่งตามนะครับผม เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือสัญญาณคลิปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ยิ่งคลิป ถ้าอย่างนี้คือเต็มพอดีนะครับผม โอเค เราจะมาวัด power maximum ของมันนะครับ ดูที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเร่งให้สุดนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับ อยู่ที่100นะครับ100 โวลต์นะครับ ทีนี้สูตรการคำนวณก็คือ V กำลังสองส่วนด้วย R นะครับ100คูณ ก็เท่ากับหมื่นนะครับ สมมุติเราต่อโหลดที่4โอห์มนะครับ ก็หาร4นะครับ เนี่ยนะฮะ กำลังวัตต์ที่4โอห์มจะได้ 2,500 วัตต์นะครับ แต่ถ้าโหลด2โอห์มนะครับ หาร 2 ก็อยู่ที่ 5,000 ถ้าบวกลบความผิดพลาดก็อยู่ประมาณ 10% นะครับผม ก็คูณ 0.1 เข้าไปนะฮะ ก็จะได้ อันนี้คือค่าความผิดพลาดที่ ผิดพลาดไปที่ 500 วัตต์นะครับผม ลบจาก 5,000 นะครับ ก็เหลือ 4,500 นะครับผม คือกำลังวัตต์ตัวนี้อยู่ที่ 4,500 นะครับ ทีนี้เราจะมาฟังเสียงกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ต่อสัญญาณเข้าเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้จะฟังเสียงกันดูนะครับ เบสค่อนข้างนุ่มนะครับผม เดี๋ยวปรับเสียงให้มันแข็งนิดนึงนะ ลูกเบสออกมาเป็นลูกนะครับผม
โฆษณา
เนี่ยลูกเบสก็จะได้เป็น ลูกๆนะครับ ลูกกระแทกลูกนิ่มๆก็ได้นะฮะ
ดูตรงนั้น
สวิตช์ นะครับ switching ก็จ่ายนะฮะจ่ายเข้าตัวนี้นะครับผม เราต่อ switching 30 แอมป์นะฮะ ดันแรงไม่ได้ switching รับไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชมนะครับผม สนใจงานโมงานซ่อมนะฮะติดต่อสายเทพได้เลยนะครับผม